ฉันนอนไม่หลับ
เออ
ฉันกลัวจะหลับไม่ตื่น
เหรอเหรอ
หลับไปทุกคืน ฉันกลัวจะตื่นไม่ได้
งั้นเหรองั้นเหรอ
หลับตาทุกทีเห็นผีมากวนใจ
อ้าวแล้วกัน
ไม่รู้ผีใครผีใคร
มีผีใครบ้างเนี่ย
เห็นผียายคนนั้น
เหรอ
เห็นผียายคนนี้
เอ้า
เห็นผีมาแหกไอ้นั่น
เออ
เห็นผีมาปิ้นไอ้นี่
เออ
ผีเด็กแล้วก็ไม่เท่าไหร่แล้วแต่ผีผู้ใหญ่ล่ะเห็นได้เห็นดี
ทำไม โอ้โห
ผีผู้ใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่แล้วแก
เออ
ผีคนแก
เป็นไง่วะ
ช่างเหี่ยวเต็มที
โอ้โหแหม่
ผีจะแม่ผี
ผีผีฮะ
ผีคนอายุมากก็เหี่ยวอะเนี่ย
ไปตามวัยผี
ตอนมึงอยู่กับกูมึงก็ว่าเขา
เออ
จะ
ตอนมึงอยู่กับเขามึงก็ว่ากู
เออ
อยู่กับกูมึงก็ว่าเขา
อยู่กับเขามึงก็ว่ากู
เออ เออ
แต่ตอนนี้ไม่รู้มึงอยู่กับใคร
มึงก็ไปตามทางของมึง
อ้าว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 
กูก็ไปตามทางของกู
เออเออเออ
มึงตอแหลกูก็ไม่รู้ แต่ว่ากูนั้นคนจังไร
ไม่เหนือ
บ้า
ไม่ยอมแล้วมีเพลงกูก็มีเพลงกูมั่งอะ
ไม่เหนือกันเลยนะ
คนบ้าที่ไหนมาร้องด่าตัวเองมึงบ้าปะเนี่ย
มึงอะไม่ต้องรับ
ทำไม
กูต้องดีใจกับเขาโน่น
ยังไง
ที่มีชีวิตจนถึงเพลงนี้ได้อะ
แหม
เขาจะมีชีวิตไปอีกหลายๆ
ดูถูก
ปี
สวัสดีครับป้า
อืมเขาดู TikTok ทุกวัน
เออ
โอ้ดู TikTok ได้กลางคืนไม่นอนนะ
แหม
ทำไม
เออ
ไถ TikTok ดูหวยฮานอย แม่คุณดูหวยฮานอย
เย็นมานั่งคิ้วขมวด กูก็คิดว่า
นั่นไงเนี่ยพอพูดจริงว่า
กลับมาเจออีนายกับแหม่เอาซะสะดุดเพลงไปเลย
เป็นไงพออำเรื่องหวยหน้าถอดสีเลยมั้ยล่ะ
อย่าพูดนะกำลัง
เออ
เลขงวดงวดนี้อะไรเต็งนะป้างวดนี้อะไรเต็งนะ
หวยกิน เฮ้ยอย่าพูดเรื่องของเรื่องหวย
เออเขาไม่เคยเล่น
เขาไม่เคยเล่น
เออ
คนไม่เรื่องอบายมุข
จริงเหรอ แล้วสี่สี่เป็นไง
ไม่งมงาย
สี่สี่เป็นไงงวดที่แล้ว
ยิบหายแดกเรียบอุ้ยแน่ๆอะไรรู้จักกันป่ะเนี่ย
เออ
นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าแจ
นี่มันไล่ใครเนี่ย
ก็ไล่แตงโมฉันไงแกไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องเตะเล่นอีกคนนั้น เฉพาะเดินเหยียบมันนี่ก็แตกไปหลายลูกแล้ว
อ้าว
อ่ะพอใจเว้ย
เป็นไง แดงสักลูกไหมแตงแดงสักลูกไหม
ก็เพราะมันไม่แดงไงเนี่ยถึงเตะถึงเหยียบกันอยู่เนี่ย
รู้ไหมทำไมไม่แดง
ทำไม
แตงตากแดด
เออ
เก็บไปคิดไปที่บ้านแม่
ไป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 
ผ่านไปผ่านไป
แต่งใครไล่ใครกูไม่สนใจเว้ย
เออ
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไงอ้าว
อ่ะแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ก็ฉันเจ้าของไร่เนี่ย
อ้าวกูไม่สนใจ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องจ่ายค่าปรับมานะเว้ย
อ้าวตรงไหนอ่ะ
แกจะจ่ายไม่จ่าย
แล้วมึงรู้ไหมว่าเป็นใครอ่ะ
จะเป็นใคร
อ๋อนี่หลานขุนลำพองนะเว้ยกาหลงเว้ย
หลานขุนลำพองฉันไม่สนใจ ฉันนี่ไอ้โป๊ะนามสกุลรัตนวันนะ
แม่
เฮ้
แกต้องเอาเงินมา เดี๋ยวนี้
โอ้บอกสิ
นี่มึงเนี่ย
เสียใจ
ผิดแล้วผิดแล้วทวงคนผิดแล้ว คนอย่างกาหลงหลานสาวของขุนลำพองเนี่ยขนหน้าแข็งไม่ร่วงขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกเว้ย
เนี่ยพอเล่นกับลิเกเก่งๆถ้ามึงอะ
มึงจะเอาเท่าไหร่วะมา
คนนี้ชื่ออะไร
กาหลง
เราล่ะ กาลี
เฮ้ย
เออกาเหมือนกัน
การร้องการร้อง
อ่าการร้องกับกาหลง เจอกับข้าไม่เหมาะหรอกเว้ย
ทำไม
อย่างเองต้องเจอกับหลานข้า
โอ๊ย
อย่างนี้ขึ้นศาลกันไปเลย
ทำไม
เออ
เบิกศาลไทยฟงขอเชิญพบกับท่านเปาเอาเอาเอา
ฮะ บ้าไม่ใช่ทาง พบกับพระเอกผู้นำทีมครับ สิงห์สวายขอเสียงปรบมือหน่อยเร็
ลุงมึงยังตาขาวอย่างงี้
ว รับบทเป็นเจ้าโต
ถ้าลุงมึงตาขาวงี้หลานมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
แน่หลานมาแล้ว
นี่หลานเหรอ
เป็นไง
มึงมึงหลานหรือมึงลูก
ลุง
ฮะ
นี่หลาน
นี่ลุงเหรอ
โอ้ย
ไหวไหมไอ้หนู
เออ
อรุ่นนี้กับรุ่นนั้น ถ้ามันไม่มันหรอกนี่ ถ้ารุ่นนั้นต้องรุ่นนี้อาซื้อไอ้หนู
เน่มาแล้ว ทัพใหญ่มาแล้ว ทัพหลวงด้วย
อ๋ออ๋ออ๋ออันแน่
อ้าว
งั้นก็เจอกันหน่อยแซ่ไอ้น้อง
นี่มันต้องอย่างนี้ ไม่กลัวอยู่แล้วเว้ย
ไม่ได้เจอกันนาน
เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย อย่าไปยอมป๋า
รุ่นนี้ถ้ารุ่นนั้นไม่มันหรอกนี่ ต้องรุ่นนั้นรุ่นนี้สิไอ้หนู สวัสดีแก้วตา คุณป้าชมตรู
โอ้ย
แน่แน่แน่
มันดูถูก
ป้าต้องหนูเรียกแน่ เออ เห็นเรียกกันเจ๊เจ๊เจ๊ไปเรียกป้ายังไงแล้วนะอ่ะ
เขาเรียกแทนมึงหรือเปล่า
อ๋อเออใช่ดีร้องแทน
หวัดดีแก้วตา และคุณป้าชอมตรูเจะเอียดหามาดูซะด้วย
อ่า
เจะเอียดหาเราไปเตาะอาเจาะจงตัว มีรางวัลพันพัวถึงห้าพันนะ
โอ้โห
โอ้โห
หรือเจ๊เอียดเขาใช้ ให้มาด่ากับฉัน หรือเจ๊เอียดเขาใช้ ให้มาด่ากับฉัน รางวัลสื่อสารส่งสวย
ค่าตัวห้าพันน้ำมันไม่แพง ค่าตัวห้าพันน้ำมันไม่แพง
ใช่
น้ำมันเป็นค่าแรงรำร้อง
นี่ต้องฮื้อนี่เลยอีตัวนี้ตัวหลายพันเลย
ถ้าปรารถนาก็หามาพี่น้อง
ใช่
ยังรำนะยังร้องฮละชรวย
เดี๋ยวถ้าเล่นเสียง เดี๋ยวถ้าเป็นลมกูจะไม่ช่วยเลย
ยอด มันอย่างนี้สิเขาถึงหาเนี่ย
นี่สวายสวายเฮ้ยยังไงราวี หัวหน้า หัวหน้าสวาย นี่ทำไมราวี นี่มาทำปากดีถ้าเสียงดังอะพี่ละเอียดเขาจ่ายคืนนี้ไอ้วายไม่ได้จ้าง
อ้าว ถึงว่าเปรี้ยวเต็มที่เลย
ว่าแล้วโดนแน่ๆ
มาแล้วนี่มาแล้ว
อื้อหื โอ้โห
นี่คนจ่ายอยู่นี่เขา
โอ้ขอบคุณ
เน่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 
จ่ายฉันด้วย
ขอบคุณ
เน่
นี่นี่คนนี้ชื่อพี่ละเอียดอ๋อ
คุณมากๆแหมเขาจ่ายเจ๊แค่ห้าพันทำเป็นคุย
ขอบพระคุณนะครับ
เออ
เขาจ่ายผมตั้งสี่หมื่นแปดผมยังไม่พูดเลย
จริงๆห้าหมื่นแล้วเจ๊เจ๊เขาต่อใช่ไหม
เฮ้ยมึงนี่
เขาสู้ไม่เคย ไม่เคยต่อราคาเลย
ไม่เคยถอดราคาเลยอ๋อจำผิดงานเจ้าอื่นครับขอโทษครับขอโทษ
อ๋ออยากดู
เจละเอียดเข้าใจ สวายไม่ได้จ้าง อย่ามาทำเสียงดังบอกด้วย
อาสู้อายใสสู้หายได้เสียง มาสู้สดให้ใส สู้ให้ได้เสียง ไอ้วายก็มีเสียสมศักดิ์นะ
โอ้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 มีพวก
แม
มีพวก
่ หาพวกหาพวก
เออ
เสียศักดิ์ยุให้ดา ไอ้วายจึงออกมาดัก ไม่เสียชื่อเสียฉากชกชวย
เออ เสียสัตว์
แก้วเอ๋ยแก้วตางนี่ดาราตัวแต่งอะร้องอักเก่งเล่นเก่งเหลือเกิน
ต้องยก
ยังสูงไว้ถูกกุรานะแม่มหาจำเริญ
ยังยังไม่เก่ง
มะไอ้วาย ขอเทินชิงถ้วย
อ๋อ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 งั้นเหรอ
แน่นอน
นี่หน้าเวทีนะสวาย แก้วตามันก็มีเชิงนะ
อ่า
ผู้หญิงเนี่ยมันไม่ให้เสียศักดิ์ศรีผู้หญิงหรอก
ถูกต้อง
ผมรู้
เออ ลูกบำรุงเข็มเพชรนะเว้ย
รู้
เออ ถ้าหลังเวทียังไม่เป็นไร
โอ้โห
ถ้าหน้าเวทีมันยอมไม่ได้นะเว้ย
โอ้นี่ลูกบำรุงเข็มเพชรเหรอโว้ย
เออ เฮ้ย คอนหวันเว้ย คอนหวันเว้ย มังกรเว้ยมังกรเว้ย
โอ้โห มังกรเว้ย
นี่กับพิจิตรโว้ย ไอ้เคโว้ย
เออ
นี่ ลูกน้องไอ้เคโว้ย
ใคร
ใครโว้ย
เฮียโว้ย
เออเออ เหมือนกันเลย เออเออใช่แม่ลิ้นสองแฉกเลย
เป็นคนดีๆไอ้เหี้ย
อ้าวน่ะเป็นเฮียไปแล้วน่ะ
มึงเป็นลูกเหี้ยแล้วพ่อมึงจะเป็นอะไรล่ะ
พ่อเป็นคนแต่ฉันเนี่ยแหวกตระกูล
เออ
สู้เปล่าสู้เปล่าใครใครเชียร์พ่อหวายขอเสียงประมือหน่อย
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่เอาทีหลังเอาพ่อทีหลังลูกเออเออค่อยทีหลังดังกว่ามาไปไปพูด
เอาเมื่อกี้เห็น เมื่อกี้เห็นคุยด้วยกันกันได้ ขอบพระคุณนะครับเพรมนะครับนี่เจ้าภาพ
โอ้ขอบคุณเสียสมศักดิ์นะครับ
เรามาเล่นเป่ายิงฉุบกันอีกเที่ยวไหมครับ
โอ้ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
โอ้
โอ้พ่อมหา
คนละสองร้อย
โห
เศรษฐีใจดีจริงๆพ่อคุณโอ้โห
โอ้กราบขอบคุณครับ
ไม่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 ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้
มึงเป่ายิงฉุบไปแล้วอะ
บาปใช่ไหม
เอ้ย
อีกทีอีกทีอีกที
เอ้ยเลิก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 
มึงนี่ขี้โกงตลอดเลยนี่นี่
เอาไหมอ่ะ
ถ้ามึงแพ้เขามึงก็ต้องให้เขาดิ
เอ้ยไม่เกี่ยวหัวค่ำกูก็ทำอย่างนี้ ไม่เห็นเขาว่าอะไรเลย มึงเป็นเมียเขาไง
ก็กูก็
มึงต้องเดือดร้อนเขาเนี่ย
กูก็เผื่อจะได้มึงอะเออ
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่อยากเขาไม่เอาเฮียเข้าบ้าน
ว้าย
ปล่อยให้พี่เอ็มเขาไปเจอคนดีๆเถอะ
ตาล
อาแก้วตาเสียยัง ใครก็รั้งไม่อยู่ บอกแก้วตาเสียยัง ใครก็รั้งไม่อยู่
เดี๋ยวมึงกับกูเจอกันนะ
เอ
สวายมันกล้าฮาลามากากัน สวายมันกล้าฮาลามากากัน มันกับฉัน เดี๋ยวฉันกับมันน่ะใครจะมวย
แก้วเอ่ยแก้วตา
ทำไม
ระวังวางขาแตก
โอ้โห
แก้วเอ่ยแก้วตา จะรอให้วางขาแตก คืนนี้ขาจะแหกแล้วไม่หุบ
โอ้
คืนนั้นไม่มีว่าวันนี้ต้องบุก
เออ
ถ้าเราไม่แยกถ้าเราไม่ยุบก็ย้วย คืนนี้เชิญมา ชมกีฬาหมัดมวย และคู่นี้ ต่อยสวยเลยกันที่สุด
ว่าว่า
ถ้าเราไม่มีพักยก ถ้าไม่มีชก มีหยุดต่อยให้เลือด พุ่งปูดนอนป่วย ถ้าแพ้วาทะ ผมจะให้พระเลี่ยมทอง ถ้าเจ๊ชนะ ผมจะให้คลองเลี่ยมถวย
อะอะ
เรียก
โอ้โห
ไม่อยากหลับนะ
โอ้โห
ปรบมือหน่อยแล
เออค้องเล่นเลี่ยมถวย
ว
โอ้โห
โอ้
คองแพงซะด้วย
โอ
ขอ้บคุณครู
นี่
นี่
อ้าว
คุณครูให้รางวัลเอาแล้ววะ
คือ โอ้โห
เจ๊เสร็จแล้ววันนี้
เอาละเอา
ครูอุ๋ยเชียร์ฉันแล้วล่ะ
นั่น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 
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณครูอุ๋ยนะครับโอ้โหจากแปดริ้วเป็นไงฉะเชิงเซาอายสิอายสิอา
ไม่เอา
อ่า
ทีหลังดังกว่า
แล้วมาแล้ว
อ้าว อุ๋ยเหรอเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้ย
อะไร
ไปข้างในไปเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดคู่หิมมาแม็กกูเนี่ย
เออเออ
เอาสวายเขาเรียกเขาเรียก
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย มาเป็นถุงเลย
กูใช่กูใช่
นี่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 แม่เรียก
โอ้ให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 ้จริงจังด้วยอาจารย์โอด้วย
ครับผมครับ
โอ้ ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
นะ
อันนี้ผมจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
เฮ้ยกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เดี๋ยวผมลงไปครับผม
กูใช่กูใช่เหรอ
เออกุ้ย
เดี๋ยวขอแป๊บ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงขอด่ากับเจ๊แก้วตานานๆเจอทีให้เต็ม
ครับ เออ
ลงไปเลย
ที่ก่อน
ลงไปเลยมัน
ไม่ร้องจะร้อง
มัน มันขัดอะ
กูจะร้องอ่ะ
เผื่อจะได้มั่งไง
เออ เออ
ใจเย็นได้อยู่แล้วแม่แม่ร้านสักใจถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันน่ะเรียกหมดเลยไป
เออ
ลงมาเลยนะ
เงินนะไม่ใช่งูนะ
อา
เงินเงิน
ถูกต้อง
อารมณ์อารมณ์กำลังขึ้นเลยเนี่ย
เออคือเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูจัดให้มึง
ไหน
จัดเต็มคาราเบลอยู่เลยไว้
โอ้โห คาราเบลนะ
เห็นรางวัลครูเห็นรางวัล
ด่าเดี๋ยวด่าหัวหน้าแม่งคืนนี้
ไม่สนด้วย
อันนี้
อย่า อย่าไปแหะน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง
ตายมาเลยมึงดังเชื่อกูเหอะกูทำนายไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นเป๊ะไปเชื่อมาตีรูปหน้ามึงได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
กล้องก็ถ่ายเอาเอาอีกแล้วเหรอ ไม่เอาเราจะเอากันอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ
มึงก็บีบวันละหน่อยวันละหน่อยเดี๋ยวก็ตายเอง
ไม่ใช่เขาบีบนี่คือบีบอย่างนี้เนี่ยนี่ข้างหลังเนี่ย
เออ
เราต้องรู้บุญคุณคน
หนวดหนวด
แต่มึงต้องลวดลวดสายเสาโทรทัศน์อะหลังปุ๊บทีเดียวตายหมด
คือว่าบ้านลุงเสมเนี่ยโทรทัศน์ไม่ติดก็เขาต้องล้างให้ไง
คนจ้อง เออคนจ้อง
เออ
อ้าว
จ้องจะตายอยู่แล้ว
มา ของกูขึ้นแล้ว เกียร์ห้าแล้วเว้ย
เอาสิ
ได้แรงเชียร์มาได้
กำลังคันปาก
เมื่อเจอสวายและฉันก็ไม่ระแวง นี่แหละนักแสดง ชื่อดัง แก้วตายาใจ ก็บอกให้กระจ่าง เฮ้ยชื่อเสียง ก็พอดังซะด้วย พอดังพอดังยังไม่ดังยังไม่ดัง
ดังดังดัง
ดังไม่ดัง
เดี๋ยวได้ดังแน่ อย่าแพ้แล้วกัน แพ้ดังอะ
สู้เขา
เอาให้ดัง
อย่าเอ้ยเดี๋ยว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 พี่พี่พี่
กู กูพยายามใช้อาการข่มไปก่อน
พี่ใจเย็นนะ เขาเป็นรับเชิญพี่ เขาไม่ใช่หนูนะพี่นะ
แหมมึงคิดว่ามึงดีตายเลยไฟ
แก้วตาก็ใหญ่ให้สวายอย่าแยมท่านี่แหละมวยแชมป์ชมชินะ บอกไว้ด้วย แชมป์เชิงมวย บอกด้วยอย่าหมินและไม่ง่าย เหมือนกินก็กล้วย เดี๋ยวเอาขาขมิบถ้าบีบขมับ ตายคากระจับนักมวย
โอ้โหสุดยอดเลยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เรามีอาวุธ
เดี๋ยวเขาแทงนอก
โอ๊ย
เดี๋ยวเอาศอกจากหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสกให้นอนแผลอาลืมอาย
ไม่ยอม ไม่ยอม
ไอ้วายต่อยมันอะต่อยได้เพลินสบาย ต่อยแบบทำไมต้องใช้ตัวช่วย ขับมวยเควันต้องยกให้ฉันไอ้วาย ไอ้วายดำไอ้คล้ายบัวขาว
ใช่
อามวยดอกมวยในและเจอมาไม่มีหนาว
yes
วันนี้มาเจอมวยสาวแสนสวย
อุบะ
ต่อยเก่งจังหี ผมนี่ไม่เคยเห็นมวยอย่างบานเย็นผมยังไม่ยัน
โอ้โห
ใช่
ต่อยเก่งอย่างนี้ ที่คอแน่นขนาดมวยอย่างบานเย็นผมไม่ยัน เมื่อคืนยังนอนระบม มันต่อยกับผมที่บ้าน ผมต่อยซะนอนขาบ้านผู้ป่วย
แหม
อู้
ต่อยเมีย ต่อยเมีย
เออเอามาคุยซะด้วย
อืม
จะเอาขาขมิบหรือมันหนีบขมับ จะเอาขามาขมิบมันหนีบขมับ ถ้าเจ๊ยิ่งหนีบยิ่งคับผมยิ่งแข็ง
เออ
กลัวจะนอนตัวรีบกลัวจะหนีบไม่แรง ไอ้วายไม่เหี่ยวหรือไม่แห้งหรือไม่ห่วย ถ้ากระจับเจ๊หลุดตูดเจ๊จะลอย เจอไอ้วายนัดต่อยคอตัว
เออ กระบวยโตเว้ย ขายก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว
เรียกทำไมล่ะ
มีใครมาคล้องอีกไหม มีใครมาข่มอีกไหม มีใครไหม
ลูกแก้ว
ลูกแก้วไหนว่ามา
อ๋อ
ลูกดาวไหนว่ามา เอามา
มาแล้วมาแล้วมา
สี่เขากำลังดูอยู่
เอาแล้วอยู่ไหน
มา
แล้ว
มา
แล้วเชียร์แล้วนี่
แล้วแล้ว
เอาเชียร์เออ
นี่
มาแล้ว มาแล้ว เดินออกมาได้แล้ว หลังจากที่หมดไปสองป๋องกันแล้ว
แหม
นี่มาไกลนะคะเนี่ย มาจากดอนเมือง
ดอนเมือง
ผมว่าพี่แก้วพี่ดาวเนี่ย
ขอบคุณครูอุ๋ยมาจากฉะเชิงเทราขอบคุณลูกดาวมาจากโกรกพระนครสวรรค์
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่าน เมื่อกี้อะไรนะ
แม่ชูมาจากร้านสักแม่แม่แม่ร้านสัก
มาจากลานสัก ค่ะขอบคุณทุกๆทท่านที่เป็น FC แก้วตา ขอบคุณคุณพี่ละเอียดมากๆค่ะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพและผู้ชม
หมดเวลาทำการแสดง
เฮ้ย
เห็นเขา
นี่มาจากไหนเนี่ย
อันนี้มาจากดอนเมือง
ดอนเมือง แล้วอีกเจ้า
เออนี่แหละ มาจากดอนเมืองเขา
อ้าว
โกพระโกพระอีกงานนึงโกพระ
บอกเมื่อกี้นี้ หลวงพระมาด้วยกัน
โอพระดอนเมืองมาปทุมธานีจะยอมได้ไง
อ่า
ไหน
อ่า
ไหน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 
ปทุมธานีอยู่ไหนมาเลย
นี่คนดีสีปทุมคุณแม่อุทัยร่วงทอง
ของใคร ผมโอ้โห เป็นไงเจ๊ผมไม่ยอมแกหรอก
เออไม่ธรรมดานะเนี่ย เออ แข่งกันอย่างเรื่องอะไรเนี่ย ของผมไม่แม็กแล้วของผมส่วนมากจะเป็นทองคำ
เฮ้ย ทองคำแท่ง
อืม
อืม
ถามทำเฮียอะไรกูอายพี่ตามก็เลยชิบหาย
ก็พูดเหมือนหมี
นี่ปทุมธานีผมก็มา
ขอบคุณ โอ้โห สุดยอด สวายก็เบามาไหล
ไอ้พี่พี่แก้วกับพี่ดาวเขาให้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเขาเป็นหนี้อะไรป้าเปล่า
เขาบอก
เฮ้ยเขารักเขารัก
อ๋อนึกว่าเขาส่งดอกอะไรอย่างเงี้ยสิ
เขากรุณาสงสาร
อ๋อนึกว่าส่งรายวัน
ศิลปินที่เริ่มจะใกล้ปลดเกษียณแล้ว
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วชลา
ได้แล้ว
ชลา
อย่าพูด
แต่ก็ยังมีไฟอยู่นะ
ไฟพระราชทาน
โอ้ย ไฟในร่างกายเว้ย
ไฟแรง
โอเคโอเค
ไฟในร่างกายเว้ย
ไอ้นี่ไม่ทวงแล้ว มา มีอะไรว่ามาอีก
อะจัดมา แชมป์ช่างชาย สวายนักชก ต่อยไม่ทัน ถึงยก เดี๋ยวมึงก็หยุด
โอ้โห
ต่อยไม่ได้ถ้วย หรอกนะไอ้มวยขี้พูดถ้าต่อยมุนต่อยมุดแต่เดี๋ยวก็มวย
โอ้โห
จะไปได้สักเท่าไหรก็ก็มันเล่นลิเกทุกคืนมันจะเอาแรงที่ไหนมา
ยืนขาอ่อนแล้วนะดูสินะ
เออ ชักหอบแล้วอะมึงดูแลพ่อมึงด้วยนะจะมาดูแลป้าอย่างเดียว ต่อยไม่ได้นาน เดี๋ยวกรรมการก็นับ เดี๋ยวมึงก็แกล้งหลับแล้วไม่ลุกอืมเรียกพี่เลี้ยงมาปั่นให้กรรมการแล้วมาปลุกนอนกะละมันลูก มาป่วย มวยอย่างสวายนี่ละออ ต้องต่อยด้วยหอสละอี มึงจะนอนตีนชี้หัวช่วย
สุดยอดแม่ ก็นั่งสู้แล้ววะ
กูนอนเฉยๆไม่เป็นไรเว้ย มึงต้องดุกดิกเว้ย
จัง
ครับ
อืมอาจารย์ของชอบมึงเลยนะ
อ๋อแม่อีอ๋อแม่เอียดแม่เอียดเอามาให้ แต่ก็เย็นแล้ว เอามาบอกเขาให้รู้ด้วยว่า หมดไปแล้วหกหมดไปแล้ว เพื่ออะไรวะเนี่ย
เออ
ต่อยเจ๊มันกระตุก ไอ้วายก็คงไม่ลุกไม่ตื่น
ทำไมน่ะ
ลุกมา ผมก็ยืนไม่อยู่
นั่นน่ะสิหลักหลักไม่ดี
แย่
ต้องเล่นมวยใหม่ อย่างนี้ต้องใช้มวยหมู่
เฮ้ย
ต้องเล่นมวยใหม่ และต้องใช้มวยหมู่ ให้เสียสมศักดิ์ที่มาดูต่อยด้วย
เฮ้ย เรียกพวกช่วย เรียกพวกช่วย
ให้เสียศักดิ์ที่ดูต่อยด้วย ต่อยที่หอสระอี ก็ดีสิออก ผมจะรับเจ๊ได้ขอสละอวย
ปากมึงนี่นะปากดีจังเลย ปากดีใช่ไหม
โอ้
ชวบ
อืมสู้ มีแรงสู้แล้วตอนเนี้ย โอ้โห
แหมเจ๊แก้วตาบอกให้ขึ้นมาบนกูจะดึงมาจูบให้สักหน่อย
เอ้ยแม่ไม่ให้ผมสับปะเหร่อวัดเขาน้อยเลยครับ
อ๋อขอกราบขอบพระคุณคุณแม่สนม วัดเขาน้อยที่มาทำการแสดงไปเมื่อไวๆนี้ ก็แก้วตาได้รับเชิญมาร่วมกับอนนทานี ไม่ได้เจอเจ้าภาพเลย วันนี้มาเป็นแรงใจให้กับแก้วตามีรางวัลมาให้หนึ่งพันขอให้ย้อนกลับสนองไปหาเจ้าของเงินร้อยเท่าพันเท่านะคะ ให้คุณแม่สนมมีสุขภาพแข็งแรง ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะมา เป็นไงอ่ะเอาจอยที่จอยที่จอยไม่ได้แบงค์พันจอย
อะไร แม่ที่ที่สนมก็ให้รางวัลแก้วตาไม่ไว้หน้าฉากคณะกูเลย
ใช่
เออไหนๆก็เออก็ฉากคณะกูเนี่ยเออให้กูตั้งสองร้อยก็ยังดี เออคุณจะได้รู้จักแม่เขามั่ง
แม่เขามา คุณแม่สนมนี่
เออ
ผมไม่เรียกแม่
รวยมาก
ผมเรียกพี่
ฮะ
ผมเรียกเขาพี่
พี่โอ้เดี๋ยวมา
เออเจ๊ก็เจ๊เขาใครแก่กันเนี่ย
เขาประท้วงเขาประท้วงหัวหน้าเขาประท้วงหักหน้าเขาเออเขาบอกต้องมีรางวัลให้เขาเออ
เออ เออ เออ
แล้วเอายังไงแม่พี่พี่หนม พี่สนม ยังไงคะยังไงคะเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
ฝากบอกด้วย
ฮะ
ว่า
ว่า
เอาไว้หาไม่ได้เขาน้อยก็เจอกันใหม่
เออ
อ่า
วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน
แน่
วันหน้าเจอกันอีกเอาแน่เอาอีกแน่
เอา
เอ้ามันต้องเอาอีกเอาแล้ว
อ่ะจะเอายังไงกันแน่เอา
เหี้ยอายุเริ่มอายุเริ่มเยอะ
ช่วยกันเถอะ
เริ่มหาท่ายาก
โอ้ตายแล้วเนี่ยไงไงนะ
กูเอ๊ะ
ฟังให้ดีนะ
ไง
มึงชื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยว ยังไม่จบฉาก
มึง มึงชื่ออะไร
มึงยังไม่ยอม
มึงชื่ออะไร
ชื่อโตเว้ย
อุ้ยมึงจะโตสักแค่ไหนกันเชียววะ
โตหรือไม่โตกางเกงเด็กนุ่มไม่ได้แล้วกัน
ฮ่าแต่คนอย่างอีหลงนะเว้ย มันเสียเหลี่ยมมากเลยวันนี้
นี่
มึงกล้าจูบกู
อ้าวต่อยใหม่
มันมัน
จะเอาให้ได้เลยเนี่ย
มันยังไงกันวะเนี่ย มันยังไงกันวะเนี่ย
เอาลงจากกัน
เฮ้ยเอามาเอาเอาเยี่ยวอะไรกันเนี่ย
ไอ้น้อยมันมันไม่เข้ากันว่ะ มันเหมือน
ทางนี้ อื้อหือไม่ไหว
กูก็ตั้งใจนะกูก็ตั้งใจจะอุ้มเต็มที่เลยเนี่ย
จะอุ้มแล้วก็เข้ามา นั่นก็ไม่ได้อุ้มนาน
อย่าอย่าอุ้มแล้วกูกลัวมึงพากูล้มถ้ากูล้มไปกระแทกเนี่ยไหว
เขาดูถูก
มึงหาเลี้ยงกูทั้งชีวิตเชียวนะ
ไม่เป็นไรแล้วแหมท่านเนตรฉันยังเลี้ยงมาแล้วนะ
อืมมึงไว้ให้ลูกมึงอุ้มมึงวะกูไม่ค่อยมั่นใจวะ
เอาลงลง
อย่าอย่าอย่าไปหยอง อย่าไปหยอง
เอาเลยลง
อะไรคุยคุยอะไรกันนะฮะ
เอาเลยเอาไปดิ
ต่อยอะไร
เอาอ่ะดูที่อาเทียที่สามอ่ะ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 เออเออ
สัตว์เอ้ยคิดผิดแท้ๆเลย
เอาลองอีกทีลองอีกที
พอแล้ว มึงให้พ่อกูอยู่เล่นงานเถอะ
เอออายุปูนนี่แล้วไม่รู้หนักเฮียอะไรวะเนี่ย
ใส่หนักไอ้พนัน
อะไร
เขามีของดี
ขอโทษเจ๊
เขามีของดีเว้ย
อุ้มไม่ไหวเว้ย
มันหนักหนาสากันเว้ยไอ้โต
เออ
มึงจำไว้นะ
เออ
สละอวยสละอีมีมังอันนี้ต้องร้องไหมนะ
มึงมีด้วยเหรอ
อ้าว ก็มาเห็นมันว่านัดกันไว้เนี่ย
เออเอาหน่อยนะ
อะไรเนี่ยอะไรอีกอะมึงจะแก้แค้นแทนพ่อมึงไง
เอาไปไป อะไรเดี๋ยวๆน้ำลำตัดต้องต้องร้องไหมเนี่ย
ลำตัดเอาไว้งานวันที่ 17 เดือนเมษาที่วัด
วัดเขาน้อย
ไม่ใช่
ทุ่งสาลี
มึงพูดไว้ก่อนเขาหา
ทุ่งสาลี ทุ่งสาลี
ทุ่งสาลี
อ๋อสรุปไอ้ลำตัดที่ว่าใครไม่ร้อง
อ๋อขอบคุณ
เออ
ขอบคุณกำนันอูนะคะ ที่มาติดต่อแก้วตาไว้
มันอูหรือโอลูก
กำนันโอ
กำนันโอ
รักโข
โอ้ไปอูแก้วแต่ละคน
ผู้ใหญ่โอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่โอ
เอาไว้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ไม่ไว้ไว้ไม่ไว้หน้าแน่
กูไม่เอาไว้มึงแน่
จุกโซโคโอเค มาดูลิเก ไอ้เคมันก็ต้องร้องไหมเนี่ย
อ่ะอันนี้อันนี้ วันที่สิบเจ็ด
เอาไว้วันที่สิบเจ็ดมึงเจอกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
ฮะ
ฟังฟังมาหน่อยฟังมาหน่อย
อ่ะลองหน่อย
โอ้มันจะเปลืองเวลานะ
เออเอา
เออเอาเอาเอาเร็วไหนไหนตั้งใจแล้วอะ
ลำตักลำตักอ่ะ
สุโขโอเค ตายตายท่องฟรีไปแล้วจ้ะ ไป
เจอกัน
เดี๋ยวหน้าเจอ
ตัดแม่
ขอบคุณทุกรางวัลเจ้าของที่ให้มานะฮะ
กลางอะไร
แล้วแต่งไว้แต่งไว้ซะอย่างดีในหาบึ้มเลยนะเนี่ย
เอามึงร้องเนี่ย
ลองอะไรมาเป็นกรพัน เขาต้องร้องกันมาก่อนแล้วกูมาตบอีกทีลิเกโง่อย่างมึงไม่เข้าใจหรอกโถ เอาเงี้ยเดี๋ยวร้องไห้ไงหนมฟ้าหล่อเปียวแล้วมีผมคนเดียวก็เหนือไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ย
นี่นะเนี่ย
หล่อเฟี้ยวแล้วมีผมคนเดียวก็เหนือไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ย
นี่นะเนี่ย
เมื่อวานเราไปเล่นภูเก็ตแล้ว
โอ้โห ไปไกลเลย
แล้วเมื่อวานเราไปเล่นภูเก็ตแม่ครัวสังเก
ยังไงเหรอ
ตเฮ้ยนาเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
หนุ่มฟ้าเราเปรี้ยวมีพี่คนเดียวรูปหล่อจริง ๆนะเนี่ย
นี่นะเนี่ย
หนุ่มฟ้า
ก
เราเปรี้ยวมีพี่คนเดียวรูปหล่อจริง
็
ๆนะเนี่ย
นี่นะเนี่ย
อยากถามว่าไอ้นี่อะไรวะ
สงสัยแล้ว
อยากถามว่าไอ้เนี่ยอะไร
แล้วมึงจะถามทำไม
เออ
ทำไมวะ
ไข่ไงอีเหี้ย
เออ ว่า ขี้สงสัย
ไม่รู้นะว่าแทงให้ดังเปรียบ
แหมจะแทงกู
เออ
หนุ่มฟ้า
นมฟอ
หล่อเฟี้ยวมีอยู่นิดเดียวเก็บไปเยี่ยวเถอะไอ้เฮีย
โอ้โหตายแล้ว
ตายแล้วพี่เสกแกหัวเราะฉันได้ยังไง
เออ มันรู้ได้ยังไงว่าเรา มีจำนวนจำกัด